สีดำมาแล้ว 5 เรื่องสุดปังของรถไฟฟ้า Honda e:N1 มีเรื่องอะไรบ้างที่สุดจะพาไปชมกันพร้อมโปรกลางปีสุดปังไปดูกันเลย ทุกคนครับผมออฟจากที่สุดครับคลิปนี้เนี่ยเราพาทุกคนมาดูนี่ฮะของดำดุแบบนี้ที่ใครหลายคนตามหาครับกับรถไฟฟ้า Honda e:N1 รุ่นแรกของทาง Honda เขาเนี่ยตอนเปิดตัวมาเนี่ยเขาเนี่ยยังไม่มีสีนี้มาโชว์นะฮะวันนี้เขาพาตัวเป็นๆมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วฮะในงาน Fast Auto Show ที่ไบเทคบางนาใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้มาดูกันได้ถึงวันที่ 6 กรกฎาคมนี้นะฮะรวมถึงโปรแรงทั้งเจ้ารุ่นนี้และรุ่นอื่นด้วยที่ในงานนี้ต้องบอกว่า Honda จัดเต็มมากๆช่วงกลางปีนะฮะเราเริ่มต้นจากนี่ก่อนเลยว่า 5 เรื่องว้าวว่ารถไฟฟ้า en1 คันนี้มีดีอะไรบ้าง เรื่องแรกเลยกับดีไซน์ภายนอกมาเรายิ่งกับโรบอคอปนะฮะลองดูพอเป็นสีดำแบบนี้นะหูมันมาในสไตล์ all black ตัดกับไฟหน้าฮะ Daytime Running Light มาไฟ LED แบบนี้ดูสวยไม่เบาเลยและดูฮะโลโก้ Honda เนี่ยเป็นสีขาวแบบนี้นะฮะด้านหน้าเป็นช่องชาร์จพอเจอสีดำมุกแบบนี้ <laughs> อยากจะหัวเราะสัก5ทีมุกเยอะอย่างนี้นะฮะแล้วลองดูดิด้านล่างแหมเหมือนมี spoiler skirt ในตัวนะฮะแล้วก็มีช่องแหมเขาแบบเจาะลงเจาะรูเอาไว้ดูเนี่ยมีความหล่อเนี่ยสไตล์เนี่ยของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะอันนี้แหละคือดีไซน์ที่มันแตกต่างจาก hrv นะไม่เหมือนกันนะครับทุกคนและดูลายล้อเขาโอ้โห two-tone เนี่ยปัดเงาแบบนี้ครับขนาด 18 นิ้วให้ยางเนี่ย Continental Ultra Contact UC6 ด้วยยางดีนะขนาด 225/50 R18 แม่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะ พอมาถึงนี่ดีไซน์ด้านข้างเราจะเห็นนะเขามีการตัดกับโครเมียมเห็นไหมชายขอบประตูด้านล่างฮะท้ายรถมือจับประตูเป็นแบบซ่อนให้ดูเหมือนลักษณะแบบรถ 2+2 ประตูเนี่ยเปิดแบบนี้สไตล์ของ Honda เขาเนี่ยก็ยังคงไว้อยู่แบบนี้นะฮะแล้วมาดูที่ท้ายรถนี่เลยฮะไฟท้าย LED bar ลากยาวซ้ายจรดขวาผ่านไปปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่านี่คือ Honda e:N1 นั่นเองนี่โลโก้เขา HONDA แบบนี้นะฮะพร้อมสัญลักษณ์ en1 แม่เท่จริงๆแล้วก็ด้านล่างเนี่ยตัดด้วยแถบโครเมียมนะครับถือว่าดีไซน์เขาเนี่ยปรับแต่งมาให้เนี่ยดุขึ้นใช้ได้เลยนะครับเรื่องที่2นะครับขุมพลังจี๊ดจ๊าดสะใจวิ่งไกลใช้ได้นะครับแม้ว่าเป็นมอเตอร์เดี่ยวแต่ต้องบอกว่ากำลังเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทุกคน204แรงม้าแรงบิด310 นิวตันเมตรถ้าเทียบกันนะกับรถไฟฟ้าเนี่ยในกลุ่มเดียวกันไม่เป็น2รองใครเลยนะและแบตเตอรี่เขาครับขนาด 68.8 กิโลวัตต์อาวางไว้เนี่ยใต้ห้องโดยสารด้านล่างมีเกราะป้องกันอย่างดีนะครับผมวิ่งไกลสุดถึง500 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC รองรับ DC Fast Charge AC Charge เนี่ยให้มาครบ เรื่องที่ 3 ภายในสุดล้ำอเนกประสงค์ขั้นสุดนะฮะต้องบอกว่า Honda เขาออกแบบเรื่องนี้ดีอยู่แล้วนะฮะภายนอกตัวรถที่เห็นแต่ภายในดูดิผมสูง 180 ครับนั่งหน้าเหลือเป็นฝ่ามือขานี่ก็สบายๆเบาะคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางด้วยทรงเบาะก็โอบรับกระชับไหล่ใช้ได้นะฮะดูคอนโซลด้านหน้าตกแต่งแม่มีแถบ Ambient Light นะฮะสีฟ้าเนี่ยรักโลกแบบนี้ให้มาด้วยนะฮะรวมถึงจอกลางใหญ่ๆแบบนี้ 15.1 นิ้ว ความละเอียดคมชัดสูง แบ่งการแสดงผลเนี่ยเป็น 3 แบบ ผมว่าอันนี้ดีมาก ด้านล่างครับแอร์เนี่ยจะแสดงผลค้างไว้แบบนี้ ตรงกลางเป็นเมนูของจอรถ ด้านบนเนี่ยแผนที่นำทาง หรือ Apple CarPlay Android Auto คันนี้ก็รองรับแสดงผลได้เนี่ยระดับสายตาทำให้เราเนี่ยไม่ต้องวอกแวกมองเห็นได้ง่ายดี แถมยังมีจอมาตรวัดขนาด 10.2 นิ้วให้มาอยู่ แม่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมองจอกลางเพียงอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ลูกเล่นเดิมๆฮะแอร์เนี่ยด้านข้าง ปรับให้แบบไม่โดนตัวเราแบบโอบล้อมสร้างบรรยากาศรอบห้องโดยสารเนี่ยก็ยังให้มา และใครจะเชื่อครับข้างหน้าเนี่ยปรับตำแหน่งผมขับย้ายมานั่งด้านหลังดูดิ โอ้โหคนสูง 180 เนี่ยพื้นที่หัวเหลือสบายๆ ขาเนี่ยเหลือเพียบ เท้าเนี่ยสอดเข้าไปได้แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็แอร์หลังเนี่ยมีมาให้ช่องชาร์จเนี่ย Type C 2 ช่องให้ครบๆ ambient light ด้านหลังเนี่ยก็ยังมีกระจกออโต้ทั้ง 4 บาน ที่วางแขนตรงกลางเนี่ยก็มีมาให้แบบนี้พนักพิงเนี่ยครบทุกตำแหน่ง ถือว่าขนาดรถแบบนี้ขับในเมืองคล่องตัวแต่ภายในเนี่ยก็ยังสบายนะและเพิ่มความอเนกประสงค์ด้วยที่เก็บของฮะเบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้เพื่อวางของเนี่ยในแนวยาวเข้ามาได้ตามสไตล์รถ SUV แม่คันนี้จะขับคนเดียวหรือว่าเที่ยวต่างจังหวัดทั้งบ้านเนี่ยก็ทำได้ชิวๆเลยนะครับ เรื่องที่ 4 นะครับศูนย์บริการทั่วไทยลูกค้าอุ่นใจได้ทั่วประเทศมาทำไมเราถึงต้องพูดถึงเรื่องนี้นะฮะเพราะว่าลูกค้าหลายคนเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อตัวรถเนี่ยกะไปขับแค่ปี 2 ปีใช่ไหมทุกคน ซื้อไปเนี่ยกว่าจะผ่อนจบ 5 ปี 6 ปี ใช้ต่ออีกสักหน่อยฮะ8 ปีถึง 10 ปี เพราะฉะนั้นเองหลายคนเนี่ยเลือกซื้อรถให้ความสำคัญของเรื่องศูนย์บริการด้วย เป็นปัจจัยสำคัญเรื่องหนึ่งเหมือนกัน มีศูนย์ใกล้บ้านไหมการดูแลลูกค้าการจัดการเรื่องอะไรต้องรอนานหรือเปล่านะฮะซึ่งต้องบอกว่านี่แหละเป็นจุดแข็งของทาง Honda เลยเขามีศูนย์บริการกระจายทั่วประเทศเนี้ยถึง 222 แห่งแม่มาเป็นเลขตอง2เนี่ยแบบนี้กันเลยนะฮะและการขายรถ1คันเนี่ยไม่ใช่ว่าทาง Honda เนี่ยเอารถเข้ามาขายก็จบใช่ไหมฮะต้องเริ่มตั้งแต่การที่ training ช่างในศูนย์บริการว่าสามารถรองรับเนี่ยการซ่อมการดูลูกค้าเนี่ยรถรุ่นใหม่ได้ รวมถึงเจ้าที่ให้ข้อมูลลูกค้า การสต็อกอะไหล่ทั้งอะไหล่เช็คระยะฮะเวลารถมีปัญหา หรือว่ารวมถึงเวลาเกิดอุบัติเหตุต้องเอาไปซ่อมไงเขาต้องมีอะไหล่พวกนี้รองรับให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องรอนาน อันนี้ถือเป็นจุดแข็งนะครับของ Honda เขาไม่ใช่เฉพาะสำหรับรถไฟฟ้าเจ้า e:N1 รุ่นนี้เท่านั้นนะแต่รวมถึงรถเนี่ยรุ่นอื่นๆที่ลูกค้าเนี่ยหลายคนสามารถอุ่นใจใช้ได้หายห่วงเลยนะฮะต้องบอกว่าคนที่เคยเป็นลูกค้าจะรู้กันดีนะฮะอย่าง Civic แบบนี้ซื้อมารถเนี่ยแบบ10 ปี 20 ปีที่แล้วปัจจุบันยังสามารถเข้าเนี่ยไปที่ศูนย์บริการไปเช็คระยะรวมถึงเนี่ยเบิกอะไหล่ใหม่ได้อยู่เลยแม่โอ้จะมีค่ายไหนเนี่ยทำได้มากกว่านี้อีก ซึ่งเนี้ยถือว่า Honda เขาพิสูจน์มาเนี่ยเป็นระยะเวลาหลายสิบปีแล้วที่อยู่คู่คนไทยมาที่เขาต้องการเนี่ยดูแลลูกค้าจริงๆ เพราะฉะนั้นครับใครที่มองหารถไฟฟ้าสักคันกะใช้ในระยะยาวอุ่นใจได้เมื่อต้องซ่อมแซมนะฮะไม่ว่าเหตุผลแบบชนอุบัติเหตุ หรือว่าเวลารถเข้าเช็คระยะเนี่ยมีอะไหล่รองรับลูกค้าตลอด อันนี้แหละฮะคือทางเลือกหนึ่งเลยของคุณลูกค้ากับ Honda en1 คันนี้ และเรื่องที่ 5 นะครับโปรโมชั่นสุดเร้าใจแม่ตอนนี้ Honda เขาจัดโปรฮะโอ้ my god ยกขบวนคุ้มรับเลยไม่ต้องลุ้นนะฮะ อย่าง en1 คันนี้ดอกเบี้ย 0.69% เฮ้ย เรทดอกเบี้ยนี้แรงมากนะฮะสำหรับแบบรถใหม่แบบนี้นะฮะเขาบอกว่าเจ้าของรถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์ Honda พร้อมครอบครัวนะ Honda Loyalty Program เนี่ยรับไปเลยเนี่ยเรทดอกเบี้ยพิเศษ 0.69% แต่สำหรับลูกค้าทั่วไปนะ 0.99% ก็ยังถือว่าเรทดอกเบี้ยดีอยู่ดีสำหรับรถแบบนี้ใช้ได้เลยนะ แล้วผมจะบอกเสมอว่าใครเนี่ยซื้อรถไฟฟ้าดีที่สุดก็คือว่าติดที่ชาร์จที่บ้าน Home Charger ขับรถถึงบ้านตอนเย็นเสียบปลั๊กชาร์จตื่นเช้ามาขับออกจากบ้านได้เลยแบตเต็มแน่นอนแบตพอไม่ต้องวุ่นวายหาที่ชาร์จนอกบ้าน Honda เขาแถมมาให้เลยฮะ Home Charger พร้อมติดตั้งรวมถึงสายชาร์จพกพา 2 อย่างนี้มูลค่ารวมกันก็ 69,500 บาทแล้วตอนนี้เองเนี่ยรถไฟฟ้าหลายคันเนี่ยไม่แถมพวกนี้มาให้แล้วนะฮะอันนี้ถือว่า Honda ยังให้มาจัดเต็มอยู่รวมถึงโปรแกรมครับ Honda Exclusive Care นะฮะนานถึง 5 ปีใช้รถได้ยาวๆหายห่วงมีประกันชั้น 1 ให้มาปีแรกนะฮะรวมถึงการรับประกันตัวรถและก็การช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเนี่ยนานถึง 5 ปีหรือ 140,000 กิโลเมตรนะฮะแบตเตอรี่เองระบบขับเคลื่อนฮะก็รับประกันนานๆเนี่ย8 ปี 160,000 กิโลเมตรกันเลยนะฮะรวมถึงเนี่ยการเข้าศูนย์เช็คระยะคันนี้ก็ให้มา 5 ปี 100,000 โลเช็คระยะทุก 20,000 โลฮะก็ยังให้มาอยู่แม่ถือว่าเป็นรถเนี่ยที่ใช้ได้ยาวๆหายห่วงเลยรวมถึงครับใครที่อยากเอารถ Honda คันเดิมมา trade in ครับเป็นเจ้า Honda en1 รถไฟฟ้ารุ่นใหม่คันนี้นะครับก็มีโปรแกรมเขาเรียกว่า Happy Trade In รับมูลค่าเนี่ยสิทธิพิเศษสูงสุดถึง 100,000 บาทก็ไปติดต่อได้ที่โชว์รูม Honda ใกล้บ้านเลยถือว่าโปรแรงไม่เบารุ่นอื่นเนี่ยเขาก็มีให้เหมือนกันนะ ต้องบอกว่าตอนนี้ Honda เนี่ยเขารุกหนักฮะเรื่องโปร Honda Exclusive Care มาก ๆ เลยนะครับแพ็กเกจนี้คืออะไร แพ็กเกจนี้คือเป็นแพ็กเกจที่เขาอยากดูแลลูกค้าในระยะยาวให้ใช้ได้หายห่วง คล้ายๆกับ Worry Free อย่างนั้นนะฮะในแพ็คนี้เนี่ยจะมีประกันชั้น 1 ให้นะฮะ1 ปี แล้วก็เข้าศูนย์เช็คระยะไม่ต้องเสียเงินเลย แม้แต่บาทเดียว พวกของหล่อลื่นที่ต้องเปลี่ยนพวกนี้เปลี่ยนให้หมดเลยนะฮะมีให้เลือกทั้งแบบ 3 ปี 60,000 โลกับ 5 ปี 100,000 โล ซึ่งแบบ 5 ปีเนี่ยจะมี Honda Ultimate Care เพิ่มมาให้ด้วย คือขยาย warranty ตัวรถนะฮะกลายเป็น 5 ปี 140,000 กิโลเมตร และก็นอกจากนี้ครับ ถ้าเป็นรถตระกูลไฮบริด Honda eHEV เนี่ยซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ขายดีมากๆนะฮะรับไปเลยฮะแบตเตอรี่ไฮบริดรับประกันนาน 10 ปี ไม่จำกัดระยะทาง อันนี้แหละคือการดูแลลูกค้าในระยะยาวที่ทาง Honda เนี่ยเขาอยากให้ลูกค้าเนี่ยอุ่นใจกันมากขึ้นนะครับนอกจากนี้ครับ Honda Pro ที่บอกว่าโอ้ my god ที่บอกเนี่ยโปรแรงๆฮะถึง 4 เด้งนี่เยอะกว่าหมูเด้งอีกนะฮะเด้งแรกเรื่องของอัตราดอกเบี้ย ต้องบอกว่าดอกเบี้ย 0%เนี่ยมีให้เลือกเกือบครบทุกรุ่น หรือถ้าเอาเป็นดอกเบี้ยพิเศษฮะ 0.99%ก็รับไปเลย Honda Exclusive Care อย่างที่ผมบอกนะฮะเด้งที่ 2 นะฮะ Pro Friend Get Friend นะลูกค้า Honda แนะนำเพื่อนให้มาซื้อรถ Honda คันใหม่นะตัวคนแนะนำเนี่ยรับไปเลย e คูปอง 3,000 บาท เอาไปซื้อสินค้าบริการฮะใช้เนี่ยที่โชว์รูม Honda และก็เพื่อนนะคนที่มาออกรถคันใหม่ รับไปเลยฮะบัตรน้ำมันมูลค่า 3,000 บาทนะ เด้งที่ 3 นะครับ Happy Trade In เอารถ Honda คันเก่ามาแลกซื้อรถคันใหม่เนี่ยรับไปเลยสิทธิพิเศษเพิ่มเติมตั้งแต่ 15,000 บาท ถึง 100,000 บาทแล้วแต่รุ่น อันนี้ต้องไปถามกันดูฮะ และเด้งที่ 4 นะฮะ ลูกค้าเก่าก็มีโปรเหมือนกันนะฮะ สบายดีซีซั่นผ่อนสบายๆเนี่ยดอกเบี้ย 0%นะครับ ถ้าเขาใช้บริการทั่วไปก็ผ่อนได้สูงสุด 8 เดือน แต่ถ้าเป็นยางเนี่ย 0%นานถึง 10 เดือนเรียกว่าจัดแน่น ๆ เลยสำหรับโปรแต่ละรุ่นนะฮะเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ ตอนนี้เองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโปรดอกเบี้ย 0%เนี่ยมีทั้งใน City Turbo City Hatchback Turbo City Hybrid eHEV City Hatchback eHEV หรือว่าจะเป็นตัวแต่งพิเศษนะฮะ อย่างคันนี้ข้างๆผมเนี่ย City Hatchback Drival Edition เนี้ยเขาก็มีโปรเนี่ยดอกเบี้ย 0%เหมือนกัน ถ้าเป็น Civic เครื่อง Hybrid ครับ eHEV ก็มี hrv ขวัญใจใครหลายคนก็มีเหมือนกัน CRV เนี่ย Accord เนี่ย eHEV ก็มีเนี่ย line up ครบหมดเลยนะฮะ หรือว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ 0.99%สำหรับรุ่น Civic Turbo เนี่ยหรือ en1 ที่เราบอกไปเนี่ยก็มีมาให้พร้อม on top พิเศษนะฮะ บัตรเติมน้ำมันเนี่ยมูลค่าถึง 15,000 บาทเนี่ยแล้วแต่รุ่นด้วยเหมือนกัน เรียกว่าตอนนี้โปรเนี่ยอัดจัดเต็มเนี่ยแน่น ๆ มาก ๆ เลย ใครเนี่ยอยากรู้โปรอันไหนนะ มันจะมีdetail เนี่ยต่างกันนิดหน่อยเนี่ยก็ไปสอบถามกันได้นะ ที่โชว์รูม Honda ใกล้บ้านคุณ หรือว่าจะมาดูรถเนี่ยคันจริงๆแบบนี้ได้นะ ที่งาน Fast Auto Show ที่ไบเทคบางนา ตั้งแต่วันนี้เนี่ยจนถึงวันที่ 6 กรกฎาคมนะฮะ ส่วนโปรที่ผมพูดไปเนี่ยถึงวันที่ 30 กันยายน มีรายละเอียดแตกต่างกันไปเรื่องการจองและวันรับรถไปเช็คกันดูให้ดีช้าอดเนี่ยหมดสิทธิ์นะครับ อันนี้แหละครับถือว่าเป็นโปรแรงของ Honda ในช่วงกลางปี ที่เขาเรียกว่าจัดเต็มจัดหนักเพื่อลูกค้ารวมไปถึงเนี่ย Honda Exclusive Care ที่เขาเนี่ยยกมาไว้เพื่ออยากบริการลูกค้าในระยะยาว ให้เป็น Honda ลูกค้าได้อุ่นใจมากยิ่งขึ้น อันนี้แหละครับผมที่ที่สุดเนี่ยพาทุกคนมาชมกัน และคุณผู้ชมนะครับคิดยังไงกับโปรโมชั่นจุกๆ แรงๆ แบบนี้นะฮะรวมถึงสนใจเนี่ยรถ Honda คันไหนเป็นพิเศษ มาคอมเมนต์พูดคุยได้ใต้คลิปนี้เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเจ้าพวกเราด้วย วันนี้ผมออฟขอลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายแม่โอ้ยจองรุ่นไหนดีแล้วเนี่ย